ทำเอาตื่นตระหนกไปทั้งโลกโซเชียลมีเดียเมื่อภาพงูคู่กับหลอดดูดนม พร้อมระบุข้อความแจ้งเตือนงูลายสอตัวจะเล็กกว่าหลอดดูดนมกัดถึงตาย
เท่าที่ดูในรูปคิดว่างูที่หนักมีคนเอามาอธิบายไม่ถูกต้องเนี่ยน่าจะเป็นงูงอดอะค่ะเป็นกลุ่มงูงอดชนิดหนึ่งที่ตามในภาพเนี่ยค่ะจะค่อนข้างคล้ายคลึงกันมากที่สุดค่ะ
สัตวแพทย์หญิงดร.ลาวัลย์ จันโฮม หัวหน้าสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย ระบุว่างูงอดหรืองูปี่แก้ว กลุ่มงูขนาดเล็กพบในประเทศไทยได้ประมาณ 14 ชนิด มีลักษณะหัวหลิมเล็ก มีลวดลายเป็นรูปลูกศร จากหลังคอจนถึงบริเวณหัวที่สำคัญไม่มีพิษ ส่วนงูลายสอขนาดโตเต็มวัยยาวประมาณ 100 เซนติเมตร ลำตัวสั้นมีสีน้ำตาลอมเขียว ลวดลายเป็นจุดแต้มสีดำเรียงเป็นแถวสลับกันไปมา มองดูคล้ายกับตาหมากรุก เป็นงูไม่มีพิษ พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย กินกบปลาเขียดหนูเป็นอาหาร นอกจากนั้นโดยธรรมชาติของงูชนิดที่ไม่มีพิษ จะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือลอกเลียนแบบลักษณะของงูมีพิษบางชนิด เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากศัตรู หากถูกกัด ขอให้จดจำลักษณะงูให้ได้มากที่สุด ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วรีบไปพบแพทย์
ซึ่งพฤติกรรมที่เราไปเหยียบหรือไปจับเขาโดยบังเอิญเนี่ย ทำให้งูเขามีพฤติกรรมที่เขาต้องการที่จะป้องกันตัว โดยการกัด อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหลักของงูเลยเพราะว่าเขาไม่มีแขนไม่มีขา เขามีแต่ปากแล้วในปากเขาก็มีฟัน มีเขี้ยวพิษ ซึ่งงูกลุ่มที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นงูไม่มีพิษ
หากผู้เสพข้อมูลในสังคมโซเชียลมีเดียตรวจสอบข้อมูลก่อนจะปักใจเชื่อ แล้วเผยแพร่ข้อมูลผิดๆออกไป อาจจะก่อให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกในวงกว้างได้